อะไรคือความสุข มีไหมมีจริงๆไหมความสุข
เหมือนจะมี
มันไม่มีถ้ามีแล้วมึงจะหาทำไมอ่ะทุกวันนี้มึงหาความสุขไม่ใช่แล้วก็หาไม่เจอจนจนตายอ่ะ เพราะมันไม่มีสุข <laughs> มันจะมีสุขได้ไงความพอใจนั่นแหละคือสุขใช่ไหมของมนุษย์ความไม่พอใจก็คือทุกข์ใช่ไหมมันก็มีสองอย่างแค่นี้เป็นธรรมคู่อยู่เปลี่ยนมาเปลี่ยนไปอยู่เนี่ยทั้งที่มันไม่จริงอ่ะหลวงตาเคยพูดคำหนึ่งไว้ ทุกกายเนี่ยทุกกายเป็นความจริงเป็นปรมัตถธรรมอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ก็ไม่เที่ยงเหมือนเดิม เห็นเรียนรู้ยอมรับบำบัดตามสภาพนี่คือทุกกาย รักษาไปตาม <laughs> จริงไหมทุกใจเป็นของไม่มีจริง เป็นผลของความไม่รู้ไม่มีสติเป็นสมุทัย เนี่ยทุกทางใจเลยคือสมุทัย ละหรือดับได้ด้วยด้วยสติกลับมารู้สึกตัว อยู่เนืองๆนี่คือวิธี ทำไมถึงว่าทุกทุกทุกทางใจมันไม่มีเพราะเนื้อแท้แล้วใจก็ไม่มีเป็นสภาวะหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็อยู่อย่างเงี้ย ซึ่งที่มันไม่มีอยู่จริง ถ้าทุก ทุกใจมันมีอยู่จริงอ่ะไม่มีพระอรหันต์หรอกจริงไหม ดูจริงๆแล้วแทบถ้าจะพูดถึงเรื่องปรมัตถ์นะนะเรื่องภาษาธรรม แม้แต่ใจมันก็ไม่มีอยู่จริง ที่มันมีเนี่ยเพราะมีอุปทานเพราะความไม่รู้คืออวิชชาเนี่ยอย่างความคิดถึงเนี่ย ความรักเนี่ย ความห่วงเนี่ยถ้ามันมีอยู่จริงพระอรหันต์จะละได้ไงทั้งที่ยังไม่ตาย
แล้วเป็นหยังพอเราเห็นมันมันคือมีแต่ทุกข์ซั้นคะหลวงตา
เพราะนั้นยังมีมึงอยู่ <laughs> ก็มันทุกข์มากๆเนี่ยมันจะได้เข็ดมากมึงไม่ต้องเข้าไปละนะมันละไม่ได้แค่มันทุกข์มากๆทุกข์มากๆทุกข์มากๆเข้าไป ฮะจิตเนี่ยมันเห็นทุกข์เองมันจะสลัดออกเองไม่มีหรอกที่จะเข้าไปเอ้ยละอย่างนั้นอย่างเงี้ยไม่มีจะใช้เจตนาไม่ได้ตัวเนี้ย ทุกคนก็พยายามจะเข้าไปละมันพยายามจะไปแก้เห็นไหมการเข้าไปแก้นี่แหละ คือความโง่ตัวหนึ่ง
แล้วช่วงที่เผชิญทุกข์เราต้องทำยังไงเจ้าคะ
เห็นมันรู้อยู่ยอมรับ ยอมรับไม่ยอมรับก็ช่างยอมรับเลยวางนั่นแหละกลับมาสู่ลมเลย กลับมาอยู่ในฐานเลยแต่ทุกทางกายนี่มีเห็นไหมเนี่ยปวดหัวมั่งปวดขามั่งมันเนี่ยแม้แต่ครูบาอาจารย์พระอรหันต์ก็ปวดก็หิวก็ร้อนก็หนาวเป็นเห็นไหมหลวงตาเคยพยายามอธิบายให้ฟังว่ายกหลวงตาเป็นตัวอย่างเมื่อก่อนหลวงตาก็เหมือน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 พวกเรานี่แหละห่วงคนนั้นคิดถึงคนนี้แต่ตอนนี้ทำไมไม่มีอ่ะเหมือนคิดถึงเหมือนห่วงนะแต่ไม่เคยห่วงเราพูดได้ว่าเมื่อก่อนเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ความรู้สึกของเราเมื่อก่อนเราไม่รู้เลยเพราะไม่มีอยู่ในเราอีกแล้วคือเราไม่มีก็เลยไม่รู้จัก เหมือนกับอารมณ์ทางเพศเนี่ยเมื่อก่อนก็มีอยู่ในตัวกูตอนนี้ทำไมไม่มีอ่ะไม่มีแม้แต่น้อยเลยแม้แต่นิดเดียวก็ไม่มีเมื่อก่อนทำไมหวยหานักล่ะมันจะเอาทุกข์มาจากไหนล่ะ มันอยู่ตรงไหนก็เหมือนเดิมมานั่งอยู่ตรงนี้ก็เหมือนเดิมไปอยู่วัดก็เหมือนเดิมปกติ หลวงตาถึงเอาความรู้สึกตัวเองอยากพยายามจะอธิบายความรู้สึกตัวเองเนี่ยให้ฟังว่าเราเป็นอย่างนี้นะมันเป็นไปได้อย่างไร โอ้ยมันอัศจรรย์มากความรู้สึกตัวนี้ซึ่งมันไม่มีในมนุษย์อ่ะ ที่พูดให้ฟังเนี่ยว่ามันเกิดขึ้นได้จริงๆอย่างเงี้ยเป็นพยานให้พระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยตอนนี้หาอะไรกันล่ะ หาเงินใช่ไหม หามาเพื่ออะไรล่ะหาเงินจริงหรือเปล่า มันหาอะไรกันแน่ <laughs> หาไปหามาเนี่ย สิ่งที่ได้ คือสิ่งเดียวกันคือไม่ได้อะไรเลยนะเมื่อวานเนี่ย หรือ ปีกายเนี่ยมีไหมล่ะมันก็ไม่มีนะแต่เราก็โหยหากลับไปหามันอยู่โอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยกูทุกข์กู แล้วกับพวกมึงอีก ป่านนี้นะโน่น อยู่กลางเมืองเชียงใหม่นะกูขับรถวนอยู่ ฮะ เพื่อไปหาอะไรล่ะ หาความสุข แต่ถ้ามันมีมึงจะหาทำไมตลอดเวลาล่ะ บ้านก็มีครัวก็มีจริงไหมอยู่บ้านอ่ะ แต่คนไม่ค่อยชอบกินข้าวในบ้านแล้วนะ <laughs> ไม่รู้ทำไมทำไม <laughs> ที่นอนก็มีซื้อมาโอ้ตกแต่งอย่างดีในบ้านแต่ไม่ค่อยนอนหรอก หาเงินมาแทบตายคุณจะซื้อบ้านอ่ะนะ แต่ไม่ค่อยได้อยู่หรอก สังเกต หลวงตาเป็นคนสังเกตตัวเองมากบางทีขับรถกลับมาเนี่ย คิดละทุกข์ละ สำนึกผิดละแต่พอตอนเย็นมาก็ไปอีกละ อยู่อย่างเงี้ย มันมันสำนึกไม่จริง <laughs> จนวันหนึ่ง ประหารตัวเองเลย ตัดสินใจออกบวชเนี่ย ใช้ผ้าตัวนี้คุมไว้เลยใช้อาวุธตัวนี้ เป็นไงเป็นกันละยอม ร้องไห้ สู้ทีนี้สู้ อาศัยพระพุทธเจ้า เป็นกำลังใจสู้กับมัน สู้กับใจเรานี่แหละ เอาพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งทำไมว่ากูยังไม่ได้ฆ่าคนเหมือนองคุลิมานเลย กูทำไมจะไปไม่ได้วะ องคุลิมานยิ่งฆ่าคนไม่รู้กี่พันคนกี่ร้อยคนนะ เอาองคุลิมานเป็นอาจารย์ด้วย ซัดกันไป ทั้งร้องไห้อะ น้ำตาหลวงตาเนี่ยอาบแก้มทุกวัน มันเหงา มันอ้างว้างมันสิ้นหวังมันสารพัดอ่ะนะฟุ้งซ่านไปสารพัดอ่ะ อยู่คนเดียวก็กลางคืนมาเนี่ยอยู่บนยอดเขานี่อยู่คนเดียวนะ ใจมันก็จะเรียกร้องหาทางจะอยาก หวนกลับไป
คือหลวงตาคือบ่ถอดใจค่ะตอนนั้น
ไม่ มันก็แพ้อีกเหมือนเราอยู่บ้านเนี่ยเราก็แพ้เราออกนะ กูจะไม่ยอมแพ้ใจกูแท้ๆอย่างเงี้ย ทำไมอ่ะ อยู่ในตัวกูแท้ๆเนี่ยทำไมกูต้องแพ้มันด้วยอย่างเงี้ย